อยากกินเค้กไมโลลาวา ไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องมาดูกันก่อนนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมีผงไมโล น้ำตาลไอซิ่ง แป้งสาลีอเนกประสงค์ ไข่ไก่ นมกล่องไมโล และก็เนยสดชนิดเค็ม ถ้าใครต้องการดูอัตราส่วนก็ดูได้ตรงนี้นะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำเค้กไมโลลาวาครั้งแรก หน้าตาของเค้กอาจจะดูไม่สวยแต่การันตีความอร่อย เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เทผงไมโลใส่ชามผสม ถ้าเราตักผงไมโลแล้ววางทิ้งไว้นาน เขาก็จะเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ อันนี้คือไมโลที่ใช้อยู่จะไม่ได้ใช้แบบที่เป็น ทรี in วัน นะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปในชามผสม ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ตามด้วยนมกล่องไมโล หรือใครจะใช้เป็นนมกล่องรสจืดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ปริมาณของนมที่เราจะใช้อยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร เมื่อตวงได้แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงในชามผสม แนะนำให้ตอกไข่ใส่ชามแยกแบบนี้ก่อนนะ เพราะถ้าไข่ไม่สดเราจะได้ไม่ต้องทิ้งส่วนผสมทั้งหมดค่ะ มาดูวิธีการทำเนยละลายกันบ้างค่ะ ในกรณีที่เราไม่อยากใช้ไมโครเวฟนะ ให้ใส่น้ำลงไปในชามที่ทนความร้อน หรือใครจะใช้เป็นหม้อก็ได้ค่ะ ปริมาณของน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะนำขึ้นตั้งไฟจนเริ่มเดือด ให้เปลี่ยนเป็นไฟอ่อน แล้วก็นำชามที่มีเนยลงไปวางแบบนี้ คอยคนตลอดจนเนยละลายเกือบหมด ปิดไฟแล้วยกมาคนต่อด้วยความร้อนที่เหลืออยู่ เราก็จะได้เนยละลายแบบนี้ ค่อยๆเทเนยละลายลงในชามผสมจนหมด แล้วคนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันดี หลังจากที่คนจนส่วนผสมเนียนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ หลังจากที่ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปจนหมดแล้ว ก็ทำการคนจนส่วนผสมทุกอย่างเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ เราจะวางพักส่วนผสมของแป้งเค้กไว้ก่อน แล้วไปเตรียมพิมพ์เค้กกันค่ะ นำเนยมาทาให้ทั่วพิมพ์เค้กแบบนี้ ทำให้ครบทุกอันเลยนะคะ แล้วก็เทแป้งเค้กใส่ลงในพิมพ์จนครบทุกอันเลยค่ะ ไม่ต้องเทจนเต็มนะ เว้นระยะห่างจากขอบให้เขานิดนึงค่ะ แล้วก็นำมาเรียงใส่ซึ้งแบบนี้เพื่อรอไปนึ่งค่ะ เมื่อต้มน้ำจนเดือดจัดแล้วให้ปรับมาเป็นไฟอ่อนประมาณนี้ แล้วก็นำซึ้งขนมมานึ่งได้เลยค่ะ ระยะเวลาในการนึ่งของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะ ขึ้นอยู่กับภาชนะที่แต่ละคนใช้ ยิ่งภาชนะที่มีความหนาก็จะต้องใช้เวลาในการนึ่งที่นานขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นให้สังเกตกันเอาเองนะ อย่างอันนี้เนื้อเค้กด้านข้างเขาจะร่อนออกจากพิมพ์ แต่ตรงกลางจะดูมีความชุ่มของเนื้อขนมอยู่ ให้ใช้ช้อนค่อยๆแซะรอบๆพิมพ์แบบนี้ เพื่อเดี๋ยวเราจะได้เอาออกจากพิมพ์ได้ง่ายขึ้นค่ะ ได้ยินเสียงฝนตกไหมทุกคน อยากจะบอกว่าใช้เวลานานมากในการหาตำแหน่งที่ถ่ายออกมาแล้วไม่มืด อันนี้คือเปิดไฟช่วยแล้วนะ แล้วมันสว่างได้แค่นี้จริงๆ ผลที่ตามมาก็คือขนมของเราหายร้อนแล้วค่ะ ใครจะโรยหน้าขนมด้วยน้ำตาลไอซิ่ง หรือจะโรยหน้าขนมด้วยผงไมโล ก็เลือกเอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าขนมยังไม่หายร้อน แล้วเราตัดเค้กออกแบบนี้ไส้ลาวาเขาจะไหลออกมาเลยค่ะ แนะนำให้ทานตอนร้อนๆนะ แต่อันนี้ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ ไส้ตรงกลางเขาจะนุ่มๆ และก็ยังมีความชุ่มอยู่ค่ะ ส่วนจานนี้เนื้อเค้กจะมีความนุ่มกว่าชิ้นเมื่อกี้ เพราะใช้เวลาในการนึ่งน้อยกว่าค่ะ เวลาที่ทานก็จะรู้สึกว่าเขาละลายไปในปากเลย ก็ให้ความรู้สึกอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ แต่ส่วนตัวชอบแบบจานแรกมากกว่านะ มาดูวิธีการนึ่งด้วยหม้อหุงข้าวกันบ้างค่ะ ใส่น้ำลงไปในหม้อประมาณนี้ แล้วก็กดปุ่มหุงข้าว ทำขั้นตอนเหมือนตอนที่เราหุงข้าวปกติเลยนะคะ รอจนกระทั่งน้ำเขาเดือดแบบนี้ นำขนมที่เราเตรียมใส่ซึ้งไว้แล้วมานึ่งได้เลยค่ะ ถ้าหม้อหุงข้าวของใครไม่มีซึ้งแบบนี้แถมมาให้ ก็ให้นำขนมใส่ลงในถ้วยที่ทนความร้อนค่ะ พอดีมีฟอยล์ของทัดไข่เหลืออยู่ ก็เลยลองเอามาทำดูนะ คอยสังเกตหน้าขนมของตัวเองด้วยนะคะว่าได้หรือยัง ถ้าใครต้องการกินแบบเป็นลาวาไหลเยิ้มออกมา แนะนำให้ใช้ฟอยล์ในการทำค่ะ เพราะเหมือนฟอยล์เขาจะควบคุมความร้อนได้ดีกว่า ถ้าใครเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำเค้กลาวา แนะนำให้ใช้พิมพ์เค้กจากฟอยล์จะดีกว่านะคะ ถ้าใครที่ชอบทานเค้กแล้วมีกลิ่นหอมของนมและเนย แนะนำให้ใช้สูตรนี้เลยค่ะ ยังไงแล้วก็ลองนำไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปค่ะ